เราอยู่ในเกมมือถือแนวค้นรถนะครับ ตรวจคนเข้าเมือง อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นฟรีนะครับ มีภาษาไทยด้วยนะ ตัวฟรีกับตัวเสียเงินเนี่ยต่างกันตรงที่ตัวเสียเงินจะมีคอนเทนต์นะครับให้เราทำเยอะกว่า ตัวเกมก็จะเล่นตามระดับเลเวลไปนะครับ แล้ว ก็มีสิ่งก่อสร้างอะไรต่างๆให้เราสร้างด้วยนะ สามารถซูมดูหน้าคนขับได้นะว่าตรงกับใบอนุญาตไหม อายุ 49 เพศหญิงนะครับ ตรงกันนะ บัตรหมดอายุวันที่ 17 เดือน 5 ปี 1960 วันนี้วันที่ 1 เดือน 5 นะครับ โอเคผ่าน คันถัดไป ต่อไปจะเป็นผู้ชายอายุ 49 นะครับ สีผมเหรอ บัตรเป็นขาวดำเนาะ กดผ่านไปอนุญาตนะครับ ถ้าไหนที่มันผิดเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเนาะว่าผิดตรงไหนนะครับ แบบนี้หน้าไม่ตรงนะ ไม่ผ่านนะครับ คนนี้เพศหญิง ในบัตรเป็นเพศหญิงนะครับ แต่ตัวละครเป็นเพศชาย ฉะนั้นไม่ผ่าน ไม่อนุญาต มีการติดสินบนด้วยนะ ขึ้นอยู่กับเรานะว่าจะรับไหม 50 เหรียญนะครับ เราปฏิเสธไป กดสร้างอะไรได้หรือยัง เพศชายอายุ 43 วันที่ 15 เดือน 4 บัตรหมดอายุนะครับ ช่วงแรกๆเราก็ตรวจแค่บัตรก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีตรวจค้นรถตรวจอะไรต่างๆเพศหญิงอายุ52โอเคผ่าน ทุกอย่างถูกต้องนะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนเป็นโปรโมชั่นเนาะข้อเสนอนะครับ สามารถเล่นได้เรื่อยๆใช่ไหมตัวเต็มเนี่ยผมจะแนะนำให้ซื้อตอนช่วงลดราคานะครับมันจะเหลือแค่10กว่าบาท20กว่าบาทอ่ะ40กว่าบาทมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะสำหรับเกมนี้43บาทหรือเปล่า คนนี้ใส่หมวกนะครับ รูปกับบัตรไม่ตรงกันนะเพศก็ไม่ตรงกันด้วยนะครับ ไม่อนุญาต เพศหญิงอายุ50บัตรหมดอายุปี62โอเคผ่าน เคลียร์ซากปรักหักพังสร้างเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับเราก็ต้องเอาเครื่องอะไรพวกนี้แหละ ในการปลดล็อกระบบต่างๆเนาะ สะสม ดาวไปก่อนนะครับ โอเคตอนนี้มันจะมีกฎมาก็คือคนที่มาจาก เมืองนั้นเนี่ยนะครับวันนี้ห้ามเข้าเช่น สมมุติว่าผมตั้งด่านที่นครสวรรค์ใช่ไหม แล้วก็คนที่เขาวันนี้ห้ามคนจากกรุงเทพเข้ามาเนี่ยถ้าเป็นคนจากกรุงเทพก็ห้ามเข้านะครับ คนนี้เข้ามาจากแพ็คแลนด์เหรอกดอนุญาตห้ามเข้านะครับโอเคห้ามเข้า เคผ่านได้อายุเพศหญิง วันที่15เดือน คนนี้ไม่ผ่านนะครับ วันนี้ไม่อนุญาตให้คนจากเมืองนี้เข้า อาจจะเพราะด้วยแบบเรื่องโรคติดต่ออะไรแบบนี้ก็ได้ ตอนนี้เรามี 9 เหรียญแล้วนะครับ กดเคลียร์ซากปรักหักพังไป ไปกันต่อ ด่านที่ 4 อ๋อ พลังงานหมดแล้วใช่ไหม โอเคนะครับ ตัวฟรีมันก็จะมีพลังงานจำกัดอยู่ แต่ถ้าตัวเสียเงินเนี่ยก็สามารถเล่นได้เรื่อยๆนะครับ ทุก 5 นาทีน่าจะบวก 1 นะ สำหรับตัวฟรีนะครับ ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้ ตัวเกมก็จะมีระบบหลากหลายให้เราเล่นนะ เพียงแต่ว่าตัวฟรีอาจจะจำกัดหน่อยเนาะ ในเรื่องของ การเล่นแบบต่อเนื่องนะครับ ถ้าใครที่ อยากซื้อตัวเต็มก็ราคา 43 บาทนะครับ หรือรอตอนมันลดราคาก็ได้เหลือ 10 กว่าบาทมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรืออาจจะต่ำกว่า 10 บาทนะครับ ล่าสุดที่เห็นนะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า